ลงงานมือแรกครับ เปิดฤดูกาลแล้ว เขายังเขียวอยู่ครับ แต่ว่าดึกแล้วครับดึกแล้ว งานด่วนงานด่วน อ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อยดั้มซิ่งมากแล้วครับ อ่ะเริ่มเปิดฤดูกาลแล้วครับ หลังจากที่ ฝนหยุดเอ้ย ฝนฝนหยุดโอ้ยบอกผิด ไปเอารถมา สวัสดีค่ะคนสวย
จ่าก่อนจ่าก่อน
จ้าโอ้ยพ่อใหญ่บ่มีเงินพ่อบาท บ่ได้กินขนมดอกไปเอารถมา
เนี่ย
แล้วสองกันไม่แล้ว
อุ้ยคนเอาอ่ะพี่พอแล้ว
อีพ่อเอากระเป๋ามานำเอาใส่รถมานำ ไปอีพ่อเห็นหยัง
เอาเอาโลกผักโอ้โลกหญ้าผักรถพี่ถอยครับ
โอ้ ไปเป็นนั่น เออ
มันอยู่กับแม่นก็บ่อยู่บัด
เออไปเอาไปเอารถไปไปมันมันมันสิบ่แล้วไป ไป ใส่รถกล้วย รถอยู่ใส่ เด็กเที่ยวบ้าน แบ่งไงเลยจักเที่ยว แลนล่องครับแลนล่องเศร้าโล จากบอดินหมองเทเศร้าโลพอดีค่าเรียนสามร้อยห้าสิบ
สิบเก้าครับ
ฮะ
สิบเก้า
เออก็เศร้าโลละ บ่ต้องสืบดอกงานนี่ยังได้หำละ
โอ้มา
โอ้ยขอตามกันเด้อโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ตามไปเอามา
ฟันผมฟันสามแรงงานสองหมู่
ไปเอามาไปเอามาให้บอกอะไรความไปโลกฝ่าเมื่อ
ลูกเขานี่ดิ
เอามานั่งนั่งลงมานั่งไปไป ไม่อยากดอกไปเร็วมันจะพอดีเขาตักแล้วไปเบิดพอดีเจ้าก็มาใส่เอานี่ โอ้ยบอกแล้วว่าเสือ รอเละ แค่ในแต่ย่ามขี้ต้มละละมากยี่ดอกมนขี้ต้มย่ามมันแห้งว่าจังมาเลียนดอก หนึ่งสองสามสี่ห้า หกขั้น ยังงานอยู่เศร้าสองเถี่ยวเอ้าเหลือพุทธสามเถี่ยวพอดีละ เอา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 เสียทรงเอา บานนี้บัดห้าพะเลียนไปมันก็จิสะบัดได้บานบึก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 ได้บาน มันนี่ขี้ต้มมันเขารอเพิ่นนี่ มันก็สิคือจังกัน หล่อมันบ่ตรงกันนะ สามหัวทวงหล่อบ่เกิง สี่เที่ยวเพื่อจะบาทหรือบาทน้ำมัน พันหนึ่ง บาทค่าแรงหนึ่งเงินพันสี่เอ้าได้ค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อย โอ้ตายจังบักซัง จังจังครับจัง เมื่อวานนี่ฝนตกพาป่ะสิ อันนี้ก็ห้างไว้ละปีนี่ อันนี้รถน้องน้ำครับเถ่าแก่ แฟนเพิ่นขับรถไมคโคร งานเที่ยวครับงานเที่ยว ค่าละยี่สิบกิโลไปครับสี่สิบครับค่าแรงสามร้อยห้าสิบบ่ต้องสืบ สุดยอด น้ำมันพันหนึ่งเหลืออยู่สี่ร้อย จะสี่เที่ยวว่าสันหมอกล้วยว่าหันว่า โอ้โอ้โอ้ จวดจวด โดมินิกาเสียทรง เหลือม่งม่ง แม่ไปใส่คือบ่มา หึ
แต่แล้วไป
ซื้อน้ำมัน
มันเหลืออยู่
ใส่
โอ้สบาย
โอ้ยฮอด
ต้องเกี่ยว
มันถังหกสิบลิตรบ่แม่นบ่น่ะ โอ้ทางอย่างเดือดแน่เด้อครับ เมื่อวานฝนตกใส่ดิล่ะ ข้างล่างเป็นลูกลังครับ ข้างล่างเป็นลูกลัง เปิดดินหนาวเป็นลูกลังเลย จะได้ละเสียเอฟ โอ้ยเป็นเขินๆครับ แลนดินเป็นเขินๆ <laughs> ห่างหายโดน ข้างนอกกับมือนะครับคุณ ข้างเขามา ข้างขวาเป็นปลาข้างไหนเป็นข้างซ้ายเป็นไหหน้า เอาพอเขาปลาก็ลงไหหน้าแล้วมื้อนี้ ถ้ามันเมิน อ้าวออกไปแล้วเที่ยวแรกแหกหมานครับผมจวดจวดพี่น้องเอ้ย โอ้เนืดเนืดเนืด โอ้มันฟรีตัวนี้ ฟรีมันฟรีครับ อันนี้บอดินเหนียวครับกำลังดูน้ำออกอยู่ อ่ะจากนี้ไปหาหมองที่ ตีไปยี่สิบกิโลเลยครับ ไปครับสี่สิบ ถ้าเบิ่งผลประกอบการมื้อแลงสิเป็นแนวใด ฮะ สิเบิดน้ำมันจักบาท สิได้จักเที่ยวนี่ เห็นน้องเขาว่าว่านสี่เที่ยวเบิดน้ำมันพันหนึ่ง โอ้บ่ได้เลยครับนี่ต้องลงเกียร์หนึ่งเลยครับเสียว ข้างซ้ายเป็นไหนาข้างขวาเป็นป่าครับ อย่างนี้มันตวัดปัดลงดิ โอ้ เกือบอยู่ อ้าจิคุ้มค่ากับการลงทุนมาละพี่น้องเอ้ยรถดำปีนี้ คือบ่ตอนนี้ โอ้ยหมองนี่ก็แตกแตนแล่นมาว่าตลอด อ้าวซอแจ็คคือบ่เอารถมาวะ โอ้โห สุดยอด อ่ะอย่าพูดแถวสองแถวเดี๋ยวถือแดดกำมังหรอกครับ เฮ้ยให้นอกเข้ามา เฮ้ยมันคือชีวิตกันละบาด โอ้ยรถดำมาหลายเลยครับเอาแย่กันละบาดเฮ็ดจังได๋ล่ะครับพ่อหน้า มันต้องถอยออกไปเลยครับ เฮ็ดจังไดครับ มันได้ว่าละเอาไป ข่อยกระมวลเจ้ากระมวล นะ สงสัยหมู่เพิ่นมาซื้อดินครับ ลุงดิดลุงดิด ลุงมาซื้อดินบ่
มาซื้อดินน้ำเขานี่ละ
โอ้ไม่ลงใส่
อยู่ไอ้ข้างโลตัส
สักเที่ยว
โอ้เขา
มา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 จากขั้น
มา ดูมาคันเดียวแต่เขามาหลายคันอยู่
โอ้
สี่ห้าคัน
ไป
ลงไหนล่ะ
ลงมันเพิง ลุงดิดครับมาแต่พะเยา มาอยู่กับเสียวินอยู่บันพอวาง โอ้ เหลียวซ้ายไปขวาเหลียวขวาไปซ้าย อย่างวะ อ่ะ ตั้งไม่ไป ศูนย์ศูนย์ครับ ที่จะกิโลตั้งแต่นี้ไปหาบอดินครับ ว่ายังหน่อยวันเป็นยังเนาะ อีกหน่อยพอสามสาครับ ไป ไปพบพ่อหนางานครับมันสิจะกิโล อ่ะมาหอดหนางานแล้วครับ สาที่ หางานเขาบ่ได้ จะกิโลอะไร สิบเก้ากิโลครับ
ดูสิขนาดเปลี่ยนชื่อฝนยังตกฮะ
เออแหงเปลี่ยนซื้อแหงตกดี
เจ้า
เจ้ากระจวบ
จักสิตั้งชื่อว่าหยัง โอ้ ผมคุยอยู่ตัวเหรอ
ก็ฮอดหันล้านั่นเห็นบ่ล่ะ
เครื่องกลับออกมาใหม่
บ่ได้บ่ได้เข้าลงมาแหงเขาบ่ได้อีกเลยบัด
ฮะ
ได้ซ้ำนั่นล่ะ
บ่แล้วหนูว่าเครื่องหนึงนี่ แบบว่าเฮ็ดเป็นสองของน่ะหนูมองมันไว้เครื่องหนึงอะลงนี่เครื่องหนึงเขาไปใน
ใช้สูงซ้ำใดนี่เรือเป็นเที่ยว
บ่สูงส่ำใดค่ะส่ำส่ำมันพอ หาเงินเลย สี่สิบโล
โอ้มันคือบวมแห้งแท้
มันบวมทางเขานี่ว่ะ
อย่าไปกวาดอยู่หันนะ
เนี่ยนี่สร้างบาท
ถอยส่งกับไปพุ่นนั่น
เนี่ยนี่สร้างบาทยิ้มเปื่อยๆแล้วเนี่ย
ถอยไปไหมถอยไปไหม
ถอยส่งกับไปทั้งพุ่นทั้งซ้ายมือของนั่น
ผมว่าอ่านก็กับบัวมีแต่กับบ่ปานใด
สร้างบ้านจิ
โอ้ยเฮ็ดยากครับ ฝนตกใส่หมู่บ้าน ออกได้บ่ล่ะนั่น ลงน้ำลงน้ำมันสิ เออ
เราไปเสียงนะ ไม่เนี่ย
เละวานคนโจก
มาเนี่ยก็ว่าผัวมึง
เนี่ยน้ำมันน้ำมันเก้าหาบักแจ๊กเด้
อ่า นวดเอาค่ะ ไอ้นวดเปียกค่ะ
โอ้โอ้โอ้รถเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วนะ ได้ที่บอกเขาไปที่ยังว่าจะเขาไปเองเขาไปแล้ว
โอ้คือแห้งแต่ว่า เรียบร้อย
ไปน้ำหอยเก่า
เรียบร้อยบานแห้งบ่ขึ้นเลยบานตายค่าหันแล้วทรง
ตอนไหนบีบแต่ไว้ยังบ่อยู่อีก ไปต่ออีก โอ้ย
เฟืองไม้มันแห้งเนาะ
ของอายเปลี่ยนหรือบ่จะใส่เฟืองเก่า
สิไปใส่เฟืองแปดที่เดียวมันเป็นเฟืองเก่าเฟืองเฟืองแปดสามเจ็ดน่ะมันแตก
นู่นที่ขึ้นแปดคือกัน ตอนนี้เป็นเจ็ด
ใส่แปดสามแปดนั่น ไอ้ไปใส่แปดสามเก้า
บ่ไหวค่ะเปลืองน้ำมันเนี่ย ไปน้ำยืนบ่น้ำมันพันห้า
ไปครับบ่
แม่น
โอ้ย
คนอื่นเบิดพันเดียวเท่าใด แล่นแปดสิบเท่าใด บ่ได้เกินรอบพร้อม
มันซ้ำรถบ่าวแม่นลากลูกคนเด้อนะ
ก็จังว่านี่ค่ะ
โอ้ยเขาได้บ่ละอ้ายนะ
แล้วก็เปลี่ยนใหม่ค่ะ
เอาตัวแล้วบ่เอาตัวให้เพิ่นติล่ะ โอ้ยเขาได้บ่ล่ะครับ เป็นแนวนี้ อ่ะ พบกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวเขาเทก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามให้ต้อยดั้มซิ่งนำแหน่ คลิปนี้สวัสดีครับ